ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ยายก็มาดูว่าเห็ดมันออกหรือเปล่า ตรงที่ยายเคยเอาเนาะ เห็ดปวก ตรงที่ยายเคยเอา ตรงไหนเนาะ ลืมแล้วว่ะ ยุงค่ะ โอ้ย ยุงเยอะ ใส่เสื้อแขนสั้น ยุง เดี๋ยวลงไปก่อน เดินลงไปตรงนี้ก่อน ยุง ยุงเยอะมาก โอ้ย บ่ไหว ออกไปก่อน ยุงเริ่มล่าเลย กิน ดูตรงนี้ก็ออก ถ้ามันออก ตรงบ้านชิดนะ บ้านเมเด เปิดไฟอยู่ มีบ้านชิด ไปแล้ว มีคนสร้างบ้านให้เลย ดีจังเลย เนาะ เราอยู่เป็นร้อยชาติไม่มีใครสร้างบ้านให้ งึดหลาย สู้ คนสู้อยู่ภูเหล็กไฟก็คือยาย เขาไม่ได้สู้ แต่กลับได้บ้าน งึด เขาสู้อยู่ สู้ทำยูทูบ หมอลำบ้า ไม่ได้ไป ใครบอกยายไปถอนหญ้าผู้ พี่แดงก็เห็นยาย
ไม่ ผมไม่เห็นตอนถอนเนี่ย
อ้าว ก็ยายอยู่ที่สวน ยายก็บอกอยู่ ไปหาเห็ดที่ไหน เห็ดมันยังไม่ออก
อ๋อ
บอกพวกนี้บอกว่ายายจะลงไปหาเห็ด ยายจะลงไปหาเห็ดอยู่ ค่อยว่าอยู่
ใคร
ซุมนี้แหละ ซุมพวกนี่
เปล่า ไม่ได้ไปหา
นั่นไลฟ์สดหาเห็ดอยู่นั่นว่าไป
เนาะ
อันนี้เขาเอิ้นอะไร ไข่อะไร
ไข่น้ำ
โอ้ เจ้านี่อยากกินไข่น้ำเนาะ แสดงว่าแก่จนอยากกินไข่น้ำ
ไม่อยาก ซดน้ำร้อนๆ นะ จะไปกินต้มยำเหรอ มันก็ไม่ใช่อะ จะกินจืด
พี่แดงเขาไม่ชอบกินเผ็ด
ๆ จะกินได้แต่ก็ไม่ได้เยอะ
ยายบอกว่าหุงกินเลยข้าว จะหุงทำไมคะว่าปะโซ หุงกินโลดข้าวนะ จะหุงทำไมมันไม่หมดเขาวะ
ไม่ต้องมาล้างหม้ออีกนะ
แมงทับพลู
เหรอ
แมงทับพลู
เสียงจากนี่ไปถึงบ้าน
ตื่นยัง
โอ้ เรียกอย่างนั้นเหรอ มันจะตื่น
มันไม่เที่ยง มันไม่ตื่น
มันไม่ตื่นหรอก
11 โมงนู่น เวลาของมันน่ะ
เวลาของเขานะ เป๊ะๆ
ว่าไง
ว่าอยากมาปล้นเป็นจะได้อยู่บ่
ปล้นหยัง
ว่าจะได้เอาเบิด
ยายเห็ดบ่ออกบ่
ได้ยินเขาบอกว่าออกอยู่ หากบ่ทันได้ไปหา
บ่ อยากไปหาเด้
มันสิแดดๆ จะก่อนจะเอาไป
ที่เขาพูดนะเขาไปเก็บมาหมดแล้ว
ไม่ ไปเก็บเลยนี่ จะขึ้นไปตรงนี้ใกล้ๆ เนี่ย ไปมะ กินข้าวแล้วไป เราไม่ต้องขึ้นเขาไงพี่แดง
เหรอ
เอาได้เขาจะไป
เนี่ยเหรอ บนยอดนั่นน่ะ
ไม่ถึง อยู่ใกล้ๆ นี่ พอเอา
ชักลอกไปเถอะ จะทำอย่างนั้นเหรอ
พี่แดงไหวไหม ไหวไหม
ไหวไหม
พี่แดงน่ะไหวหรือเปล่า
ไม่ได้เฮิรนมันนะข้อนั่นน่ะ
ไม่ได้ขึ้นเขา
ขึ้นต้นยางดู
แต่ค่อยเนี่ยแหละเฮิรนอยู่หัน แต่ค่อยย้ายมานี่ให้ได้เฮิรนมาละ
ไม่ มันไม่ได้ขึ้นเขาแมงทับพลู
ได้ ได้ ได้
ต้องไม้
กินแล้วก็เดิน
เขาเลย
ยายจะไปใส่กางเกงขายาวนะ
โอ้ ปากแดงแก้มก็แดงอยู่ในเมืองหลวง
พี่แดงไม่ไป เราไปสองคนแมงทับพลู โอ้ย เรื่องมากว่ะ
ของยายซื้อนะมัน
ก็นี่ไงซื้อเขาโฆษณา
เขาใส่ผ้าถุงไปเฉยๆ นะ
ก็เรื่องของย่านิงดิ
นะ
ยายจำลองกลัว กลัวน้ำทิ่มหอย
เหรอ
ยายไปตลาดนัดที่ไหนมา
เอามันประกาศอยู่ใน 10 บาท 10 บาท
10 บาท 10 บาทอยู่นั่น
10 บาท
ไปซื้อไป
ไม่ต้องไปหรอก
ไม่มา เขาตั้งอยู่นั้น
มันไม่ไปหรอกทางโน้นก่อน
ยังบอกอยู่เนี่ยนะ 10 บาท ทุกอย่าง 10 บาท
แมงทับพลูไปซื้อให้แกดิ แกอยากได้อะไรอ่ะ
อ่ะ อันละ 10 บาทบอก
เออ
เพราะว่าไม้นี่น่ะ
ไม้ก็ 10
มันมีของยายชอนมันมีอยู่แต่ว่ามันขาดแล้วมันเตาแล้วมันเจ็บ
เออ
เหรอ
เออ มันแตก
ของค่อยบ่ฮู้ให้ค่อยเอา
นี่มาเลย
หลานมันตีกันแล้วมันตีกันจนไม้ เอาไม้เราไปตีมันเลยหัก
เออ
เขาไม่ได้ตื้อเจ้าไอ้หัวไว้
ตาย
นี่เขาก็จะดีอยู่น้ำมัน
บอก เจ้าได้เบอร์
เนี่ย ทุกอย่าง 10
เคาะมาแม่ เจ้าเคาะ
ทุกอย่าง 10 บาท
อีตาตามนะบอก
เออ ตื่นมาเราก็ไปเอาหัวเอาเหี้ยออก ไปเห็นอยู่แล้วขับรถไป
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ไข่น้ำ
ไข่น้ำ
เออ
เค ซอฟแลนด์